สวัสดีครับ
คนรอดู300กว่าคน
เราดูอะไร
อ๋อเปิดพรีเมียมเหรอ
ใช่ไหมเขา
ถ้าเปิดพรีเมียมให้ไง
รอนับถอยหลัง
ใช่เขาเปิดถอยหลังพรีเมียม โอ้ยหีหีโอ้ยกูจะอบหมาซะก่อน
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยเสื้อแดงแรงฤทธิ์
สวัสดีค่ะอุ้ยพี่กำลังถามหาพอดีเลยอันเนี้ย
สวัสดีค่ะ หนาว
9 โมงแล้วนะ
เปิดแล้วครับเปิดเลย
มันยังไม่ขึ้น
อ้าว เปิดในรถน่ะ ให้มันทางตุ้ม
ใจ
แม่ว่ามื้อนี้ว่าท่านมีเวลาเบิ่งคลิปอยู่แม่ว่า
อืม
เออ
มันทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
มันไม่ขึ้นไง มันพรีเมียร์มันไม่มี
เอาตั้งข้างล่างก่อนก็ได้พี่
จังหวะ ทำมาโลกนี้ ว่าพี่ตามามี
นี่ไงขึ้นแล้วไลฟ์ อีก12วินาที
อ๋อ
10 9 8
เปิดใส่รถเลยพี่ตา
5
ไหนมันทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
3 2 1
เพลงสิออกเลยแม่
เฮ้ยฉันเปิดด้วยก่อน
อวยพรแม่อวยพรเลย
เปิดทุกเครื่องเลย
เปิดทุกเครื่องเลยได้ไหม
หมดแล้วจ้า
เปิดใส่รถเลย เปิดใส่รถเลยจ้าพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิมรี่พาย พิมรี่พายก็มา
เนี่ยเลิศอ่ะ
ฉันไม่ได้ยินนะ
ตอนที่ MV ออกนะคะ
เออฉันให้นะเนี่ยให้เนี่ยอันนี้เพลงนี้ให้ค่ะ
แม่ฟังเหรอบ่แม่ แม่ฟังไป ไอ้วาดเปิดให้แม่ฟังเลยเร็ว
เบื้องหลังเรามาดู react นะคะ ในขณะที่ MV ออกนะคะ ฉันนึกว่าจะเป็นนางเอก MV
ๆสุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอพี่ ไอ้วาด เสียงสุดแล้วบ่ เสียงสุดแล้วบ่
โอ้ยเยอะเยอะ
ฉันไม่ได้ดูกับเขาเลยฉันร้องเขาร้องอะไรฉันก็ร้องหมดเลย
เยอะเยอะเยอะ อะไรของเหนือเนี่ย
กดแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ค่ะว่าแฟนสิเป็นไห้แล้วค่ะรีแอคค่ะ
เออแม่ไม่ตายแล้วแม่
ไม่ตาย
มันจริงแล้วเนี่ย
ดีหน้าผมดีหมด
ดี
เลย ดีจริง
เออ
รีแอคค่ะ
อันนี้
ชอบ
ให้ใจตัวเองนะ
คนชมสดๆ 2,300 ครับตอนนี้
ไม่แกงไม่แกง แล้วก็ไม่อวยด้วย
2,700 แล้วครับตอนนี้
เอาจริงนะสำหรับป้าน้อยน่ะคืออวยคนยากมาก
จริง
ถ้าน้อยอวยคือ
พี่ร้อนมาก
ก็ก่อนก็ในเรื่องเพลงอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเรามาถามอ่ะเพลงแรกที่นางส่งมา แม่ว่าไม่ได้
มันเอื่อยเฉย
ก็คือไม่ได้ แต่อันนี้ได้โอ้ยแม่มันเลิศก็คือเลิศเออ
แอบพอดีมาก
แต่ละคน
หน้าจอใครของมันไปเลย
เอก
คนละกี่คนละ
3,000 แล้วครับได้สดครับ
ไหนเอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย ไหน พี่มันไม่โฟกัสอ่ะมันมืด
ภูมิใจในผลงานของตัวเองเนาะ
เออนี่ไง
โอ้ยพี่อยู่กับเต้ายอง
ผู้หญิงมาแล้ว
นี่เอกดูนี่
แล้วขอบทุกอะไรกันหรอ
พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมแชร์นะครับ แม่
MV สวยมากภาพมันสวยมากพี่ตา เนี่ยมุมนี้สวยนะมุมนี้
เอาบ่แฟน
เอาอีกเวอร์
อุ้ยดนตรีนี้เลิศจัง
เออเออเออ
ใช่
เออ
บอกว่าให้คนช่วยร้อง
มันแบบมันได้ฟังเสียงนักร้องอ่ะ
ใช่
โอ้แม่สวยมากเลย
ตายแล้วอันนี้ตัวจริงกับในโทรศัพท์ไม่ตรงกันเท่าไหร่เลยอ่ะทุกคน ใครแล้วปะเหนียว
ต้นไม้ต้นนี้
ที่ไฮแล้วค่ะพี่น้อง
แม่กอดลูกไส้นะแม่พุ่นใครแล้วพุ่น
ตายแล้วแม่
เจ๊เพชรพลอยเจ๊เพชรพลอยออกก่อนเร็วๆ พ่อ
มันแรงเกิน
พ่อได้ยินเพลงไปพ่อ พ่อมานี่ พ่อไปไหนอ่ะ
อ้าวพูดเสียงสั่นเลย
พ่อมานี่พ่อ
โอ้ยเขายิ้มให้กันแล้วว่ะ
ร้องแล้ว วาย
นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ซีนสุดท้ายเออ
ที่สุดท้าย
ซีนสุดท้ายแรงอยู่นะ
แรงมาก
แรงเกิน อ๋อมันพลิกล็อกเหรอ มันพลิกล็อก
คนมงอยู่นี่จ้า
ไอ้จระเข้น้อย
สูสรุปใครมงอ่ะ
โอ้ยยื้อยื้อ
เอ็มมี่ออกมาน่ารักเนาะ
ประสบความสำเร็จ
ปรบมือ
ไม่นะฉันแบบว่านะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เพลงอ่ะ น่าฟังอีกรอบแล้วก็ MV ทำให้น่าฟังอีกรอบ
น่าดูอีกรอบหนึ่ง
ใครมงอ่ะสรุปอ่ะ
MV สวยมากพี่ดอก
คนมง จระเข้น้อย
อะไรใครอกหักอ่ะ
ไม่มี
ไม่ได้สมหวังเขาไม่มีอกหัก
ไม่มีอกหัก
ไม่มีอยู่
มีแค่เข้าใจผิด
แล้วสรุปใครคู่กับใคร
เอาดูแล้วอย่างเอา
ถ้าถือกล้องอยู่นี่อ่ะ
ต้องดูอย่าเพิ่ง spoil ต้องดูต้องดู
ต้องดูเอง
ไม่เล่าไม่เล่า
ไม่เล่าเลยเหรอ
โอเคมากนะทั้งแบบทั้งคนสี
พี่น้องนี่เด้อนี่เบิ้งคลิปนี่แหละก็ฝากเขาไปเบิ้งเด้อโอ้ย
บ้าเกิน
โอ้
เอ้า
โอ้โหเสียงกรี๊ดแบบ
แชร์แชร์ครับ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 
ว่าจะว่า
แชร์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 
แอลว่าส่งไปได้กลุ่มไปไอ้
โอ้โหแม่
ได้ไหม
จะส่งเป็นลิงก์ให้แกดู
เดี๋ยวบ้าง
เป็นรูปใน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประทับใจ
พี่น้องเขาไปฟังเด้อบัดนี้เพลงออกมาแล้วน่าติดตามมากๆเลย
ได้นะไม่แกงนะ
ไม่ต้องแคปช็อตนี้นะ
นี่นะ เดี๋ยวเลือกเอามันเป็นรูปบรรยากาศในนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาแค่รูปเดียวเนี่ยจะแคปมาแต่งปกเฉยๆเออ
มันสวยดีแกลองไปดูอันนั้น
อุ้ยแม่สั่น แม่สั่นเลย
แม่เห็นนักบอ แม่เบิ้ง
แม่หนาวหรือเปล่า เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ